สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทุกคนนะคะ มาดูบอนสีชายชลต้นนี้ค่ะ เป็นพุ่มที่สวยมากนะคะ แต่ว่าได้พุ่มแต่ไม่ถูกใจนะคะ เพราะว่าป้ายของนางนะคะ มีเพียงต้นเดียวนะคะเพื่อนนี่เห็นไหม พุ่มแบบว่าอลังการมากเลยนะคะ ก็มีประมาณ 5-6 ต้นนะคะ ในกระถางนี้นะคะ นี่เห็นไหม แตกหน่อออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่า ต้นที่มีป้ายนะคะ จะมีเพียง 1-2 ต้นเท่านั้นนะคะ คือต้นแม่ของเขานะคะเพื่อนนี่ การขยายพันธุ์ของต้นนี้นะคะ โดยการที่เรานำต้นแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ มาปลูกเพียง1หัวไม่ได้ผ่าไม่ได้ตัดอะไรเลยนะคะ ปลูกเลี้ยง ใช้หัวนะคะ ให้นางได้แตกหน่อนะคะ แต่ว่าปรากฏว่านะคะ แม่พันธุ์สวยนะคะเพื่อนแต่ว่าลูกที่แตกมานะคะ ไม่ยอมป้ายเลยสักต้นนะคะนี่ จะมีเพียง1ต้นนะคะ ที่เห็นมาป้าย1ใบนะคะ แล้วก็หายไปเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะ แม่พันธุ์สวยแต่ว่าลูกๆออกมานะคะ ไม่สวยเลยนี่เห็นไหม อันนี้คือใบของแม่พันธุ์นะคะ เนี่ยที่ป้ายนะคะ คือแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูลูกๆนะคะ 4-5 ต้น 6 ต้นได้นะคะเพื่อน แต่ว่าไม่ให้ป้ายเลย อันนี้นะคะ คือต้นแม่ นี่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือต้นแม่ออกมากี่ใบก็คือป้ายหมดเลยนะคะ แต่ลูกที่แตกออกมาจาก หัวของเขาอีกทีนะคะ ไม่ป้ายนะคะ อันนี้น่าจะแบบว่าพอแตกออกมาจะไม่สวยจะไม่มีการป้ายนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำการดึงออกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้นางแตกออกมาใหม่นะคะ นี่นะคะ แม่พันธุ์สวยลูกไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์ที่เราทำการ ผ่าหัวของเขาไปแล้ว อันนี้คือต้นจอมนะคะ ต้นจอมก็คือส่วนหัวที่เราตัดแล้ว แล้วก็นำหัวของเขานะคะ ไปผ่า อันนี้คือจอมนะคะ แตกออกมาใหม่สวยทุกใบเลยนะคะ นี่คือต้นจอมต้นแม่พันธุ์ นี่นะคะ เห็นไหมสวยนะคะ แล้วก็ทางนี้นะคะ นี่ก็คือลูกๆของเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ที่แตกออกมาแล้วนะคะ ก็มีป้ายเกือบทุกใบเลยนะคะ แต่ว่าจะมีหลุดมาใบหนึ่งนะคะ นี่หลุดมา1ใบนะคะ ที่ไม่มีป้ายแต่ว่าแตกยอดมาใหม่แตกใบมาใหม่นะคะ นี่ออกมาแล้วนะคะ มีป้ายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็หลุดเหมือนกัน หลุดมา1ใบนะคะ แต่ว่าแตกมาใหม่เดี๋ยวนาก็มีป้ายนะคะ นี่นะคะ ถ้าพ่อแม่พันธุ์ดีนะคะ พ่อแม่ป้ายสวยใบสวยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาป้ายสวยของเขาเองค่ะ นี่อันนี้คือการขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวนะคะเพื่อน ถ้าพ่อแม่พันธุ์แล้วเรานำ หัวของเขานะคะ มาผ่านะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่านางจะไม่มีป้ายนะคะ นางจะมีป้ายทุกต้นทุกใบนะคะ อาจจะมีหลุดไปบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวนางก็จะกลับมาป้ายนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือต้นลูกที่เราผ่าเอาไว้นะคะ สวยนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือต้นจอมแม่พันธุ์เลยนะคะ ที่เราผ่าไปนะคะผ่าหัวไปและนี่ก็คือส่วนยอดส่วนหัวส่วนจอมนะคะ สวยไหมคะ เราก็เลยจะทำการแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าการผ่าหัวกับการแยก หัวบอนสีด้วยการแยกหน่อนะคะ มันก็มีข้อ แตกต่างกันนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมขนาดแบบว่า อันนี้คือเราเลี้ยงมาแบบเป็นกอให้นางแตกเป็นกอนะคะ แม่สวยนะคะ แต่ว่าลูกออกมาไม่สวยเลยนะคะเพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวอันนี้นะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็นำหน่อที่แบบว่าไม่มีป้ายนะคะ เอาออกบ้างนะคะคัดเฉพาะหน่อที่ดูแลสมบูรณ์นะคะ เก็บไว้ เราก็จะเลี้ยงไปแบบนี้นะคะเพื่อนปล่อยเขานะคะ นี่โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนสีชายชลที่มีป้ายสวยๆกับไม่มีป้ายนะคะ กันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากขยายพันธุ์บอนสีนะคะ ก็ลองไป ทำวิธีผ่าหัวก็ได้นะคะ เพื่อนๆผ่าหัวหรือแยกหน่อก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการแยกหน่อนะคะ อาจจะไม่มีป้าย ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ